ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้หลังลาวพัฒนาออกเนาะ แจ้งผลลาวพัฒนาพี่น้องมื้อนี้เป็นจังใดแน่เนาะค่ะ สูตรใดเข้าบ้าง เด่นบน ผลบนออกอยู่ที่ เดี๋ยวเด้อค่ะ หกหกสี่เจ็ด ค่ะ หกหกสี่เจ็ดพี่น้องไปเบิ่งเด่นบนสูตรนี้ เข่าบ่เนาะค่ะ ห้าหกเจ็ดที่เด่นบน อ่านหัวขอนำพี่น้องเนาะค่ะ บนอย่างเดียวเนาะค่ะบนอย่างเดียว สูตรนี้ ไปต่อได้อยู่ค่ะ ไปต่อได้ที่ หกหกสี่เจ็ด ติดบนอยู่ค่ะ ห้าหกเจ็ดเลขติดบน อันนี้หนึ่งห้าแปดหลุดนะคะ อันนี้ มีสี่ หกหกสี่เจ็ด เข้าที่เลขสี่อยู่เนาะค่ะ เดินต่อ เด่นบนสามสูตร สูตรหนึ่งรุดนะคะ สูตรหนึ่งรุด ค่ะไปต่อดอกพี่น้องเนาะ สูตรชุดที่หนึ่ง ผ่านที่เด่นบน โอ้ยเสียดายเสียดาย พระเอกหลักสิบล่างของเรา เก้าไปกระเทียมเป็นหกซะงั้นพี่น้องค่ะ ไปกันต่อพี่น้องไปกันต่อ รุดงวดเดียวหนึ่งเดินเงี้ยวๆเนาะค่ะ สี่เจ็ด หลุด งวดที่หนึ่งเนาะค่ะ สิบล่าง สูตรนี่งวดที่แล้วมันหลุดเนาะ <laughs> บ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งบัดไปเลยซะ งวดนี้เข้าอยู่ค่ะพี่น้อง เข้าที่เลขหก บ่ได้รีวิวให้เบิ่ง หกหก สี่เจ็ดแทนใบเต็มเด้อพี่น้องเบิ่งหัวข้อนะคะ แทนใบเต็ม หลักสิบล่างสูตรนี้ไปต่อ สูตรใดเขาแน่เนาะค่ะ หลักหน่วย หลักหน่วยหลุดเบิดเลยค่ะพี่น้อง หลักหน่วยชนที่เลข ศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่หลุดหมดเลยบ่มีเลขหกนะคะ หลักสิบก็เดินอยู่สูตรเดียว หลักสิบล่างเดินมายาวๆ หลุดจ่อยพี่น้องนะคะ เบิ่งสถิติการเดินเนี่ยยาวโพดเนาะพี่น้องเนาะค่ะอ่านในเมื่อหลุดแล้วกลับมาเดินต่อเด้อปู หลักสิบหน่วยล่างของเราหลุดเด้อพี่น้องเนาะค่ะ หลักสิบบนบัดที่นี่นะคะ หลักสิบบนไม่มีเลขสี่เนาะค่ะ หกหก สี่เจ็ด อันนี้ก็ไม่มีเลขสี่ หลุดโผดโพดเถอะพี่น้อง หลักหน่วย หลุดมัดเลยนะคะ ชุดบนก็เลยพี่น้องหลุดเบิดเลยค่ะ สิบกับหน่วยบน หลุดหมดเลย ทงหน้าจังสี่ล่ะพี่น้อง แอดว่างเลขติดสี่ห้าหกเข่าเทิงสี่ เข่าเทิงหก ของ เอฟ ซี สองสามห้า ไม่มีเนาะค่ะแอดว่าง เลขวิ่งไว้สี่กับหามาเลขสี่นะคะ เจาะไม่ได้เนาะค่ะ ของน้องต้าวางศูนย์กับหนึ่ง ของเซียนสารคามวางที่เจ็ดกับเก้า ได้แต่เด่นบ่มีสี่เนาะค่ะ ไม่มีเลขสี่ ไปพี่น้อง โอ้ยถ้ารุดจังสี่แบบปวดหัวโลดละค่ะนี่ รอบถัดไป ต้องทำการบ้าน ปักคักเนาะค่ะพี่น้องเด่นล่าง ถ้าเด่นบนล่างนี่มาเลยแอดจะปรับสูตรนี้เด้อค่ะจะเฮ็ดเป็นเด่นบนล่าง เพราะว่าก้อนหน้านี้เนาะเดี๋ยวแอดขออธิบายสูตรนี้ก่อน ก้อนหน้านี้มันเป็นสูตรเด่นบนล่าง แต่พักหลังนี่มันมาเดินล่าง แอดเลยไปใส่หัวข้อเด่นล่าง เดี๋ยวขออนุญาตบาดคำแอดจะกลับไปใส่เด่นบนล่างเด้อพี่น้องนี่หัวข้อเด่นล่าง เดี๋ยวตอนเอาลงแอดจะอธิบายบอกอีกที่หนึ่ง ว่าเขาเดินยาวอยู่ในเหล่มเดินยาวก็นี่แต่ว่า เขาจะเลี้ยวไปเลี้ยวมา แต่ผักหลังนี่เดินมาเดินลางเป็นหกเจ็ดมือแล้วเด้พี่น้อง แอดก็เลยตัดสินใจเอาหัวข้อเป็นเด่นล่างได้นะคะ ขันเด่นบนล่างนี่ย่างแกนเลย เช่นตัวนี้ก็เหมือนกัน ดวงนี้ยังโผดโพดแท้พี่น้อง เด่นตัวเดียวนี่แอดก็จะเฮ็ดเป็นเด่นบนล่างคือกัน เนาะค่ะ ชุดล่าง มีแต่เลขหกนะคะอันนี้เขาแต่เลขหก ก็จะปรับสูตรในเหล่มอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หลุดเลยเนาะค่ะ เอาสองสูตรนี่แหละที่แอดจะปรับเนาะค่ะ แอดแกงแล้วเวลาปรับเดี๋ยวแอดก็จะอธิบายอธิบายอีกที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง อธิบายกับพี่น้องอีกที่หนึ่ง เด่นบนล่างสูตรใดเข้าบ้างเนาะค่ะ เดินมาเด่นบนล่างสูตรนี้เดินมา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  เมื่อนี้เข่าที่เลขหก หก หกหกสี่เจ็ด มาเฮากันเซลเซลอยู่นี่ แต่นายแถพี่น้อง หกหก สี่เจ็ด ว่าได้เข้าตลาดซื้อนี่จักเทียติดงานขาวดำพี่น้อง ติดขาวดำ นะคะ อ่าปีนี้จะเมาหมดปีเลยล่ะคือแอดนั่น เนาะค่ะ เด่นบนล่าง สูตรนี่บ่เอาลงเข่าค่ะ ว่ามันหลุดมาตอนมาแต้นหลายก็เลยบ่เอาลง หกหกสี่เจ็ด ผ่านมื้อนี้ สูตรเอาลงผลเอาแปดลงโอ้ยเอาสูตรหนึ่งลงสูตรหนึ่งเดินพี่น้อง อันนี้ได้สามกับหนึ่งเด่นบนล่างอันนี้ ได้สองกับศูนย์สี่สูตรตัวนี้อันนี้ได้แปดกับสอง อันนี้ได้สี่ห้าหก เดินหน่อยมากเลยพี่น้องของเฮาเดินสองสูตรหนึ่งเนาะค่ะ นะคะแอดจับสูตรนี้นะคะพี่น้อง สูตรเลขติดเนาะ สี่ห้าหก ค่ะ เอาเข่าเท่านี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ เข่าชุดเด่นบนล่างกับเด่นตัวเดียว ที่แอดบ่ได้เอาลงว่ามัน มันหลุดไปแล้วมือหนึ่งแอดก็เลยบ่เอาลงเนาะค่ะ มาเข่าเบิ่นเลย โอ้สองอันนี้หมดแล้วเนาะค่ะ ต้องแยกออกไว้ บ่เอาลงเพิ่นเดินเนาะพี่น้องเนาะ บัดมือเอาลงเพิ่นหลุดหลุดไปแล้วมือหนึ่งค่ะ แต่เหล็กเด่นตัวเดียวน่ะถือว่ามันเดินซ้ำนี่ก็ถือว่าโออยู่ดอกค่ะพี่น้อง อ่ะค่ะ เอาเข้าอยู่สองสูตร อ่าเด่นบนล่างสูตรนี้ก็เข้าอยู่เนาะ เอาท่านนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ว่ากันไหมแนวทางก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เขาเขาลุดลุดอยู่พ่อปานนีล่ะเนาะ ค่ะงวดที่แล้วของเฮาเข่าบนล่างแตกทุกสูตร มีเข่ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ